สวัสดีครับ รีวิว GPX Demon นะครับ คันนี้รถปี 18 นะครับ ของแต่งค่อนข้างเยอะนะครับคันนี้ ล้อหลังไม่แน่ใจว่าเป็น ล้อของอะไรนะครับ แต่เป็นล้อใหญ่นะครับ จะดูแน่นขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ดูท่อดูล้อนะครับ ของแต่งค่อนข้างเยอะนะครับคันนี้ เอกสารครบโอนนะครับ ภาษีน่าจะ66ภาษี66คันนี้ ชุดสียังดูดีนะครับ ก็มีริ้วรอยทั่วไปนะครับ อย่างหน้าหลังเหลือนะครับ โซ่สเตอร์ยังใช้ได้อีกนะครับ ปั๊มติ๊กทำงานปกตินะครับ คันนี้ไม่วิ่งไป เดี๋ยวนะ กดดูไหมอ๋อ นี่ไง วิ่งไปแค่13,000นะครับ เครื่องเงียบๆเลยนะครับคันนี้ ก็เสียงบึ้มๆนะครับ เป็นไฟแต่งนะครับ ดูรถได้ที่บางบัวทองนนทบุรีนะครับ ติดต่อ 0851094650 ขอบคุณครับ